พี่น้องทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้ ฝนค่อยออกไปนะคะ ค่อยๆลดลงผ่านจากร้ายขอให้กลายเป็นดีปลอดภัยสำหรับไฮ่นาเนาะค่ะขอให้แบบเขาฟื้นตัวเร็วๆพายุมาแล้วก็ได้น้ำกัน ทั่วหน้าแล้วได้น้ำหลายแล้วก็ขอให้น้ำถ้าฝนบ่ตกมาเติมอีกก็คือพ่ออยู่ได้น้ำเขาก็มีโอกาสรอดค่ะพี่น้องหม้องนี้ก็คือคันนา คันนาลงห้วยนะคะคันใหญ่ๆนี่ขาดไปเลยพี่น้องนี่ตรงนี้นะคะ ขาดจากกันไปเลย คันใหญ่มาก เป็นทะเล เขาทุกสุดลูกหูลูกตานี่คือ ในมองด้วยสายตานี่ เป็นทะเลคันนานี่สูงแฮงเป็นคันห้วยคันนาใหญ่ ๆ ตรงนี้ก็คือยังมีบ้านปลอดภัยอยู่ แม่ปุตตาไปเบิ่งที่บ้านนั้นที่ว่ามาน้ำห้วยคลองสาขาของน้ำเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่มีข่าวร้ายเนาะพี่น้องในความโชคร้ายก็คือโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร พี่น้องปลอดภัยทุกคน ผู้ประสบภัยหรือว่าที่บ้านตำรวจเนาะค่ะตำรวจ7นายเดินทางมาจากกรุงเทพไปอบรมมาพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นเห็นน้ำอยู่เดะแต่ว่าเออไปได้อยู่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ารถมันหนักน่าสิบ่เป็นหยังผ่านเลยคอสะพานมาแค่นั้นแหละรถไหล
ไม่เคยเจอไม่มีประสบการณ์
บ่เคยเจอก็บ่คิดว่ามันสิบ่เป็นจั่งซี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากกลับบ้านเนาะผ่านมาอำเภอ บรบือตำบลกำพี้มาเจอตรงนี้พอดี พี่น้องคิดเบิ่งว่าถ้าบ่มีป่ายูคาที่แม่โบตาถ่ายให้เบิ่งนะต้นยูคาเรียงสองชั้นสองชั้นเลยค่ะพี่น้อง จักว่าท่อนไม้มาแต่ไสจักว่าอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างไหลมากั้นอยู่ตรงยูคาแล้วก็รถ ตำรวจอยู่ในนั้น7คนถ้าบ่มีสติเนาะค่ะหรือว่าเป็นการเหนื่อยล้าที่
ลุงครับ ครับผม ครับครับครับผม
ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนฟ้าฝนกับเทวดาเอ้ยหลวงปู่เอ้ยลูกหลานได้น้ำไหลแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปเนาะค่ะ ไปหม่องเพิ่นบ่มีเด้อหม่องใดเพิ่นบ่ตกหม่องขาดหม่องเขินก็หรือว่าไปตกลงทะเลพุ่นพี่น้อง เทวดาก็ได้ลูกหลานพอใจแล้ว ได้แล้วให้ลูกหลานมีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็ต้องมีข้าวกินน้ำเด้อ เบิ่งแยงลูกหลานให้โชคให้หมาน ให้ อุดมสมบูรณ์ค้ำคูณหนุนส่งไปพี่น้องไป ไปแม่ ไปข้างหน้าไปเบิ่งว่าข้างหน้าฝนก็ตก
โทรศัพท์ข่อยค้าง
แต่ว่าในความที่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ แม่บุตาขอฟ้าขอฝนบ่ได้ขอฟ้าขอแต่ฝน ฝนเทลงมาให้น้ำมีปลาในนามีข้าว เขาก็ได้น้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคน ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไป เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะค่ะ ในน้ำมันมีเยอะแล้วฝนก็มาเติมเต็มให้อีก
ฝน
ถ่ายในรถถ่ายในรถนะพี่น้องมาทางนี้
ฝนเพิ่ง
เลี้ยว เลี้ยวไปเอาหน้านี่คือโชคดีบ่ท่วมนะหมู่เราสูงกว่าหมู่
เริ่มเด้เนี่ย ยังวะ ฝนเพิ่งเริ่มเด้เนี่ย
ทางไกลๆพุ่นสุดลูกหูลูกตานี่คือน้ำเปี่ยมไปหมดมีแค่มีนาคนนี่10กว่าไร่นี่ล่ะเพราะ10ไร่บ่นี่ที่บ่โดนน้ำท่วม เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดนี่หม้องติดกันนี่
อืม ดูดิ เอาบ่ครับ
หม้องนี้หนึ่งเลิกหม้องฝั่งนั้นบ่เลิกโอ้ยนั่งกันพอยิ้มออกเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเลือกได้พี่น้องก็บ่ว่าให้เจ้าถือกให้ข้อยบ่ถือกถ้าเลือกได้ก็บ่อยากให้ผู้ใดถือกจักคนหรอกค่ะพี่น้องก็อยากได้อุดมสมบูรณ์พี่น้องลำบากก็บ่ได้ดีใจก็ให้ทุกคนดี ได้อยู่ได้กินบ่ได้เบียดเบียนกันเนาะพี่น้อง การทำมาหากินก็อยากให้คนอื่นได้ เราได้คนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าเราได้คนเดียว
เราถ่ายคลิปแล้วก็ทำมาหากิน
ก็ เราถ่ายคลิปเราก็ทำมาหากินเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
งานหลักเขาก็เฮ็ดอันนี้เป็นงานเสริมเขาก็เฮ็ด
เป็นงานเสริมทุกคนก็ต้องการที่ทำมาหากินเนาะพี่น้อง
แล้วก็สละเวลาบ้างมาถ่ายคลิปให้คนดู
เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ อันนี้เป็นการบอกข่าวเนาะแจ้งข่าวว่าเป็นจั่งใดมื้อวานแม่โบต้ายามมื้อแลงมีคนทักมาถามว่าเป็นจั่งใดน้อน้ำท่วมสารคามท่วมบ้านไปเป็นจั่งใดอั่นน้ำเอาแม่โบต้าก็ไปหาเบิ่งข่าวเนาะเพราะตอนยามเว็นก็พากันเฮ็ดดำนาอยู่ก็บ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ปานใดยามมื้อแลงมาน้ำท่วมเด้เป็นจั่งใดน้อลุงอั่นเฮ็ด YouTube นำกันท่านผอ.
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ลุง ทัก มันทักมาจากไอ้นครพนม
ทักมาเป็นจั่งใดน้ำท่วมหลายบ่ก็เลยเอาข่าวอีหยังก็เลยไปนำหารู้อยู่ว่าฝนตกแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเรื่องแบบ
ก็คิดว่าขนาดนี้
เนี่ย บ่ว่าสิขนาดนี้มื้อนี้ไปนำเบิ่งข่าวแม่โบต้าตี 1นอนบ่หลับเลยเทิงอันยามมื้อแลงไปงานวันเกิดหลานก็เลยบ่ได้ตอบคำถามนะคะพี่น้องเลยเบิ่งท่วมทุกพื้นที่
คิดน้ำพี่น้ำน้องล่ะ
คิดนำพี่น้องอยู่นอนบ่หลับอีหลีบ่ได้เว้าว่าสร้างสถานการณ์ไปเบิ่งในแชตเบิ่งอู้ยตายแล้วท่วมอีหลีท่วมคักท่วมแน่เป็นกำลังใจ
เพราะเราเจอน้ำท่วมปี 54มาแล้ว
เราเคยเจอมาแล้ว เคยหนีจากกรุงเทพมาอยู่บ้านเดือนหนึ่งอันขี่รถออกจากซอยนี่ใจมันแบบมันวังเวงเลยนะกลับไปยังวังเวงน้ำยังเหลืออยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าอีสานบ้านเฮานี่สิบ่ท่วมเป็นเดือนดอก เต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งเอาอาทิตย์หนึ่งก็สิม้วนน้ำก็สิไปแล้วสำหรับคลิปนี้แม่โบต้าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเนาะค่ะส่งกำลังใจขอให้ผ่านพ้นไปอย่างหน่อยฝนมาดีกว่าแล้งนะคะ ทุกคนฝนมาก็ยังช่วยได้ยังมีโอกาสบ่ได้อันหนึงก็ยังอันหนึงปลูกผลผักผลไม้ก็ได้อันหนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าแล้งนี่มันเป็นไปเบิด สูบน้ำก็บ่ซอยทอฝนมาฝนมาแล้วก็ต้องผ่านไปชุ่มฉ่ำซอยได้หลายทางเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคน
ชุ่มฉ่ำ กลัวแรงแล้ว
กดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้กันถ้าคลิปนี้ให้พี่น้องได้รับผลประโยชน์หรือได้รับประโยชน์หรือว่าเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวมหาสารคามอำเภอนาดูนตำบลกำพี้อำเภอนาดูเอ้ย
โอ้คนละบือ
อำเภอบรบือทุกคนนะจ๊ะขอบคุณค่ะ